โหแยกเขี้ยวเลย
สุนัขเล็กหลาย ๆ ตัวนะครับ ตอนเด็ก ๆ เนี่ยไม่ค่อยมีอาการครับ เริ่มมีอาการมากขึ้นเรื่อย ๆ ตอนระยะ 1 ขวบนะครับ แต่น้องหมาตัวนี้ครับ พอมา 2 ขวบเนี่ย จากดุเล็ก ๆ เห่าเล็ก ๆ เริ่มไม่ชอบใจอะไรทุกอย่างในโลกเลยครับ เริ่มมีอาการดุมากจนกระทั่งเริ่มกัดคนในบ้านนะครับ วันนี้เรามาปรับจังหวะแล้วก็ให้น้องหมาสร้างภาพจำใหม่นะครับ ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นจ่าฝูงที่ดีได้ ส่วนเขาเนี่ยไม่ได้มีพลังขนาดนั้นที่จะปกป้องฝูงคนในบ้าน เราไปติดตามชมพร้อมกันนะครับ ว่าเราจะมีจังหวะยังไงกับน้องหมาตัวนี้กันครับ
ใจอ่ะมันจะวิ่งวิ่งน้อยลง มันก็จะเป็นลักษณะการเดินแทน
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เห็นหูไหมหูลู่
ดีลูกอ่ะ
นี่ไงหูลู่ผ่อนคลายเห็นปะคืออย่างที่ผมคุณก็บอกคุณแม่ก่อนที่จะมา คือเขาพยายามข่มขู่ผมเครียดเอาตูดสี เห็นไหมว่าผมอาจจะกลัวไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าท่าเนี่ยคือท่าที่เล่นงานคุณแม่เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันไม่ได้ร้ายแบบร้ายด้วยนิสัย เพราะว่าเราเช็คตั้งแต่ผมโวยวายผมคุยเสียงดังอ่ะไม่มีเสียงเขาแอะออกมาสักนิดนึงแต่พอเขาทำท่าอย่างเงี้ยคนส่วนมากครับจะกลัวแล้วก็เครียด วงวนวนวน เซต ไม่เชื่อ แต่ผมเชื่อว่าเขารู้แหละว่าผมพูดอะไร ว่าตอนนี้เขากำลังสับสนอยู่หมุนหมุนหมุนอย่างเดียวเลย ผมจับปุ๊บแล้วแบบเหมือนกับมันตกใจเหวอไปเลย อันเนี้ยคุณแม่แก้ได้แก้ได้
คือแม่ต้องทำอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ครับคุณแม่ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือจับยาวหน่อยอ้าว good boy ใช่ไหม good boy เห็นไหมครับ ไม่โกรธแล้ว เปลี่ยนตากลม มันเป็นเรื่องของจังหวะ tempo ครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องของการข่มขู่ เพราะเมื่อกี้เขาโดดใส่ผมอะผมไม่มีกระตุกนะ ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บให้เขากลัว เพราะว่าถ้ากลัวครับมันเหมือนเด็กอะกลัวแล้วมันจะหยุด แต่อีก2-3อาทิตย์อะมันจะลองใหม่ แล้วถ้ามุดยังกลัวอยู่มันก็หยุด แต่มันจะเป็นแผลใจอะแต่เนี้ยจะสังเกตว่าพอผมหย่อนปุ๊บหูไม่กลับมาทรงเดิม ไม่มีสามเหลี่ยมลู่เลย แล้วก็ถ้าสมมติแค้นกันอยู่เนี่ยเขาควรจะมองล็อกเป้า หาจังหวะว่าผมเผลอเมื่อไหร่จะได้โดดงับ จะเห็นว่าไม่สน
ก็ถ่ายรูปแล้วคุย ขอถ่ายรูปได้ไหม
เอาเลยครับเห็นไหมสุนัขจะไม่หลอกกันที่ผมคุณทัศน์อุ้มลงมาแล้วเขาแบบมั่นใจว่าจะต้องเฝ้าระวัง จะต้องพยายามดูว่าหูจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมแม่เห็นไหมแล้วก็หูอย่างเงี้ยแม่สังเกตนะหูอย่างเงี้ยแม่จะโดนเขาเห่าแล้วก็จะโดนเขากัดเพราะเขาเตรียมแล้วมั่นใจมากเดี๋ยวจังหวะเนี้ยช็อตเนี้ยฉันทำอะไรได้ทุกเรื่อง วู้ฮู้ แพนดี้เก่งมากเห็นไหม
สายตาก็เปลี่ยน
ใช่ครับเพราะว่าแววตามันจะเป็นแววตากลมเวลาที่เราคุยกันนะครับที่เราบอกว่าเวลาที่เขาจะต้องการหาคำตอบด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันจะหลีลงแล้วก็จ้อง เมื่อกี้ผมอยู่ๆแหกปากวู้ แล้วไม่กล้าปุ๊บเดี๋ยวนี้อันนี้คือจังหวะที่เหมาะสมที่ผมพูดถึงครับ good attention การกระทำที่ดีไม่รู้แหละอาจจะเป็นจังหวะเผลอฟุกหรืออะไรก็ตามผมชอบแพนดี้เก่งมากเลย เนี่ยครับทำเป็นเสียงการ์ตูนเข้าไปเพราะเราไม่ได้คุยกับเขาการ์ตูนทั้งวันอ่ะแพนดี้กระตุ้นสติเก่งมากอันนี้ที่ผมกล้าทำอย่างเงี้ยเพราะว่าผมสอน Leader Walk พวกคุณแล้วและอย่างน้อยอ่ะยังทำกันอยู่อาจจะไม่สม่ำเสมออาจจะไม่ร้อยแต่อย่างน้อยมีมากกว่า 80% มันเลยสื่อสารกันง่ายครับจะอาจจะรู้สึกว่าไปหาครูเอกทำไมครูเอกมันสอนเดินกระยกกระยกกระยกอันนี้คือ key เลยนะเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกครับสุนัขแต่ละบ้านน่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องคำสั่งขนมถือนั่งหมอบก็ได้หมดบางคนแข่งกับผมกิ้งเกิ้งอะไรโอ้โหท่า สุดยอดแต่นิสัยไม่ดีเวลานิสัยที่ไม่ดีครับเราควรจะสอนให้เขาคิดเป็นเรื่องของจังหวะคิดได้มันก็เข้าใจแล้วก็เวลาคิดได้ซ้ำๆๆๆเกิดจะเป็นนิสัยใหม่โอเคมันก็จบ ใช่ไหมจ๊ะเก่งมากครับ เห็นหางนะตอนแรกถ้ามั่นใจหางอยู่กลางหลังตอนนี้จะเห็นหางเถิบมานิดนึงอยู่ที่ก้นรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวหางมันจะคลายตัวมาครับเคยทำอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ได้กับผมหนึ่งครั้งมันจะรู้สึกเฟลเฮ้ยแสดงว่าบริบทอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องแล้ว
อย่างนี้ถ้าเกิดเขาขู่เราดุก็ได้ไหมคะ
มุดแม่ดุและแม่ลองผมว่าเขาสู้คุณแม่เพราะภาพจำของคุณแม่ไม่ได้เป็นคนดุสำหรับเขา
ใช่
ยิ่งดุเขายิ่งโกรธแม่ขอเป็นทีละเลเวลแม่ลุกขึ้นยืนแล้วนั่งก่อนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการเองแล้วแม่นั่ง
เอาหู
เก่งมากลูก Good attention การกระทำที่ดี ส่งสูงไป แม่ลองลุกทีนะแม่ลุก แล้วแม่นั่งครับ อันนี้จะเห็นฮึดฮึดเนี่ยผมจะไม่ส่งสัญญาณไป มันไม่เคลียร์ไม่ชัดมนมนเงี้ยไม่เอาผมจะเอาแบบขาวๆคุณแม่ลองลุกที ลง แพนดี้เก่งมากมันต้องเคลียร์มากครับขออีกนิดนึงนะครับคุณแม่คุณแม่ลองเฉยๆนะลองลุกแล้วเดินเดินแกล้งมาจับขวดน้ำแล้วแม่กลับนั่งที่เดิมครับ แม่ไม่ต้องไปมองเขาแม่ทำปกติจับขวดน้ำเขย่าจับขวดน้ำปุ๊บแล้วแม่วางลงแล้วแม่นั่งที่เดิม แพนดี้เก่งมากเลยเห็นไหมครับหูกระดิกหูกระดิกคืออาการไม่เสถียร
อืม
มันเป็นเรื่องของ tempo เรื่องของจังหวะครับ เพราะแม่สังเกตว่าเวลาคุณแม่ลุกอะผมไม่ได้สั่งคำว่าคอยหรือ stay หรืออะไรเลยเพื่อให้เขาหยุดนิ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมบอก stay และให้คุณแม่ลุกอันนั้นคือ obedient เชื่อฟังคำสั่งผมกลัวผมเข้าใจผมแต่ถึงก็ผมบอกให้คุณแม่ลุกก็ลุก ผมต้องการให้เขาคิดว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะทำให้ผมอะเสียงสูงกว่าเขา คุณแม่ลองอีกสักทีนะครับคุณแม่ลองแกล้งเดินเฉยๆนะคุณแม่ลองแกล้งเดินไปถึงประตูกระจกแล้วแม่ได้เดินกลับมาที่เดิมครับไม่ต้องมองเขาไม่ต้องมองเขา แต่แม่เดินกลับมาครับ
ทำไมเขานิ่งวะ
มันเป็นเรื่องของจังหวะความคิดครับเรียงเหมือนเรียงความคิดเขาครับให้เขารู้สึกไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาจะอาละวาดแพนดี้เก่งมากเลย good job เนี่ยครับ ค่อยๆไป อย่างที่บอกคือจังหวะเหมาะสมมันจะมีแต่มันจะเกิดหรือเปล่าถ้าเกิดปุ๊บรีบคว้าไว้คว้าบ่อยๆพฤติกรรมใหม่ๆจะมา
ถ้าเดินไปหาจะเกิดอะไรขึ้น
เอางี้แม่เดินมาตีมือผมแล้วแม่ก็เดินกลับที่เดิมโอเคปะ แม่หางมันออกมาแล้วเห็นไหมหางมันอยู่ที่ก้นแล้วแม่เดินมาตีมือผมเอามาเดินมาเนี่ยผมยื่นมาไกลๆแม่เดินมาตีมือผม
เดี๋ยว
ไม่ ก็เดี๋ยวผมอยู่ด้วยแม่กลัวเลยเล่าตีแม่เดินกลับไป แพนดี้ หาวหรืออะไรวะ หาวเหรอมันหาวหรือมันเห่าอ่ะแม่เอามาทีขออีกที เก่งมากแพนดี้แต่เขาโกรธนะตาเปลี่ยนตาขยาย
แม่ คอยดีแล้วแม่เดินเข้าไปรับรอง
พลอยนี่ไม่น่ารอดหรอก
แพนดี้มา
ทำไมเขา
เร็วๆๆเก่งมากครับ
เห็นวะ
ภาพจำไงคุณแม่คือภาพจำของผมอะ
เขาไม่ค่อยเห็นครูเลยนะ
เขาจะจำภาพแรกคือเขาอะเขาแกล้งผมไหมก็แกล้งก็เห็นก็อยู่มันอาละวาดชิบเป๋งเลยตะเกียถูกว่าทำท่าเหมือนจะโกรธกันมากแต่ภาพจำรู้สึกมันใช้ไม่ได้กับผมปุ๊บเขาก็ต้องพยายามเฟดเอาหาทางอื่นแม่ หมาพวกนี้มันฉลาดยิ่งฉลาดได้ยิ่งยาก เก่งมากเลยแพนดี้ good job good job
เขาขู่ได้ไงเขาขู่แม่ใช่ไป
ใช่ แต่เขาขู่แม่มาหลายเดือนแล้วไงหลายเป็นปีอะ
โอ้ยขู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่มาเลี้ยงเราแม่
ถ้าแม่ดุไม่ได้เลยฮะ
เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวส่งสายให้ผมเหมือนเดิม คุณแม่ไม่ได้ใจดี มั่นใจในตัวเองถ้าจะเล่นถ้ามุดเขาไม่กัดอ่ะก็ดิกหางคือเขาเต็มใจที่จะเล่นแต่ถ้าจะกัดก็คือกระดิกหางเหมือนกันครับ ใช่ครับ ก็บางแก้วเวลากัดครับมันก็เดินกระดิกหางมาให้เราลูบไงพอจับหัวปุ๊บเต็มมือเลย เนี่ยนั่งหมอบ defense เนี่ยครับเห็นหูไหมครับ ตอนที่เห่าผมหูตั้งจะเอาอย่าให้หลุดนะหลุดมึงโดนแต่พอผมจับปุ๊บยังมีไหมมีแต่มันเหมือนกับค่อยๆเบรกรถครับแผ่วแผ่วแผ่วจนกระทั่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จับเนี่ยนั่งหมอบรถ defense ถ้าสมมุติว่าเขาจะเล่นงานผมจะไม่มีทางนั่งหรือหมอบเขาควรจะลุกไว้เพื่อเผื่อกระโดดใส่แล้วก็หายใจแรงอาการเครียดแล้วก็ survey มองคุณพลอยมองคุณแม่มองคุณทัศน์ว่าเฮ้ยพอให้ผมจับเนี่ย มันมีอะไร option อื่นมากกว่านี้ไหม option อื่นกว่านี้ก็คือเหมือนกับว่าฉันยังอาละวาดต่อได้ไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้ให้ดูก่อนน้องหมาร้ายจนชิน ไม่ได้ร้ายด้วยตัวมันเองถ้ามันร้ายด้วยตัวมันเองเนี่ยมันจะไม่หยุดง่ายๆครับ ผมควรจะสู้กับเขาเป็น5นาที10นาทีผมสู้กับเขาเนี่ยเหมือนมันอย่าเรียกว่าสู้เลยเรียกว่ารอให้มัน fade down ลงอ่ะ2นาทีเองอ่ะถ้าน้องหมาขี้โกงและไก่ผมหมายถึงว่าหยุดหยุดด้วยตัวมันเองหูมันจะอยู่อย่างนี้ครับ
คือก็ยังแค้นอยู่นิดนึง
ใช่ยังรู้สึกว่าเองเป็นใครวะไม่กลัวใช่ไหมนะครับต่อให้ผมจับแล้วก็อาละวาดผมจับแล้วอาละวาดอันนี้ดีนะมันจะเป็นการฝึกบริบทใหม่ว่าพฤติกรรมตัวนี้มันไม่ได้ผลแล้วนะ มันได้ผลน้อยลงแล้วนะ เขาจะได้คิดว่าอ๋อแล้วทำยังไงอ่ะลองอีกที หย่อนไว้ไม่เป็นไร ผมไม่หนีแล้วผมไม่หนีไกลด้วยคุณทัศน์ยืนนะไม่ต้องไปจับถ้ามันอยู่ silent command น่ะซ้ายมือไม่ล้ำหน้าเนี่ยนั่งหมอบด้วย defense ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปซีเรียส เนี่ยเห็นปะจ้องครับแล้วหูเห็นหูไหมคุณแม่นั่นแหละครับทัศน์ลองเริ่มใส่ good attention นะคุณทัศน์เรียกชื่อแล้วชมเวลาเขาไม่ขู่ผมเอาเลย
แพนดี้เก่งมาก
แล้วก็บอกล่อเขานะผมจะเดินไปที่บันไดหนึ่งครั้งถ้าเขาไม่มีอาการเลยแพนดี้เก่งมากหย่อน ผมจะเดินกลับมาอีกหนึ่งครั้งถ้าไม่มีอาการอะไรให้ชมนะครับจังหวะแรกนะ มีโอ ไม่สวยไม่สวย <laughs> ไม่สวยแล้วก็ไม่ชมเอาให้เนียนเพราะว่าถ้ามันอ๋อแล้วเราชมเนี่ยมันอาจจะเข้าใจว่าอ๋อนิดหน่อยได้อะ เราไม่ต้องการคำว่านิดหน่อยเราต้องการคำเคลียร์เลยครับ ชมครับ
แพนดี้เก่งมาก
ด้วยอีกทีนะ ชม
แพนดี้เก่งมาก
ผมกลับเดินกลับนะ ชม
แพนดี้เก่งมาก
อันนี้จับปุ๊บจับแน่นๆนะเอาไปซ้าย เปลี่ยนมือปุ๊บ option เปลี่ยนครับ น้องหมาเคยตัว มือซ้ายจับไว้ก่อนนะ อย่างที่บอกครับภาพจำ
แพนดี้หิวน้
เฮ้ยใจเย็นเย็นจี้ นี่อย่างเงี้ยมันจะไม่ไปถึงไหนเพราะว่าสงสารลูก
โอ้ โอ้อะไร
คือผมเข้าใจนะก็รักอ่ะ แต่ว่าถ้ารักเยอะไปอ่ะแพนดี้มันก็ไม่ปรับนิสัยนะ เนี่ยนั่งหมอบรู้ defense เห็นไหมพอเป็นคุณพลอยผมต่อจากคุณพลอยอ่ะเหมือนเขามั่นใจมากกว่าปกตินิดนึงแล้วก็อาการเครียดอาจจะสูงคือหมุนทีละรอบทีละรอบทีละรอบ เหนื่อยไหมลูกเหนื่อย ปรับอารมณ์ไม่ทันใช่ไหม เดี๋ยวผมจะให้เขา calm down สัก2 นาทีนะแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะส่งสายให้คุณพลอยแล้วคุณพลอยบอกเขาแพนดี้กินน้ำการใช้ชีวิตได้ใช้ไหม
ยังไงคะ
อ้าวแสดงว่าไม่ได้ใช้ลืมแน่ๆเลยอย่างสติสร้าง word และ action ได้ทำปะไม่มี
ไม่ค่อย
ถ้าไม่มีนะแสดงว่าคุณฝึก leader walk ได้แค่ 10% อีก 50% คุณไม่ได้ใส่เข้าไปเลย ที่เราคุยกันอาจจะลืมแหละการใช้ชีวิตทุกจังหวะในชีวิตที่เราเกี่ยวกับเขาอะครับไอตัวนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องง้อคน เก่งมากแพนดี้ เก่งมากแพนดี้คอย eye contact ดีนะแต่ระแวง เก่งมากลูก เก่งมากแพนดี้คอย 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 เก่งมาก
ไม่ไม่กลัวเขาหรอก
แค่ระแวงไม่อยากโดนกัดถูกไหม
แต่ว่าเขาขู่อยู่จะเข้าไปไหมอะ
เข้าใจเดี๋ยวผมลองนะผมลองเข้าไปบ้านเขานะเนี่ย อันนี้ครับ Good job อันนี้มาอันนี้ตรงนี้เนี่ย Good job
อยู่ในกรงมันรู้ว่ามันสู้ไม่ได้อะ
Good job ไม่หรอกครับถ้านิสัยไม่ดีต่อให้อยู่ในกรงมันก็แบบมันก็มีแค่มีตัวกั้น
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมัน
เนี่ยเพราะจริงๆถ้าเขาเป็นหมาแบบลายๆนะอย่างเงี้ยมันต้องแบบขึ้นมาแล้วแบบ
อ่า
เนี่ยไม่มีเนี่ยไม่กรง ทั้งที่นี่คือกรงเขาด้วยนะ ใช่ไม้ตียุงใช่ไหมแม่
ไม้แบต
ว่า
ไม้แบตที่เช็ดเท้า
หลายๆบ้านชอบไม้ตียุงแปะแปะแปะหมา
ใช่
ขู่เขาขู่
บางทีแบบเราไปเช็ดตรงเขาเนี่ยแม่ก็เอากันไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนกันแล้วเขายั่วไม้แบตไหมแม่
เขาชินกับไม้แบตแล้วว่าอยู่ข้างล่างเล่นกับแมวเขาก็ใช้ไม้แบต
เนี่ยถ้าแม่จะเล่นเนี่ยแม่ต้องเล่นจังหวะนี้
อ่
แพนดี้เก่งมาก
แม่เล่น
า
เนี่ยเห็นไหมพอเขาเริ่มเข้าใจอ่ะมันจะวิ่งน้อยลงมันก็จะเป็นลักษณะการเดินแทน
อ่า
เห็นไหมมันก็จะไม่วิ่งซ้ายวิ่งขวาละ
การใช้ไม้แบตนี่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้เขาดุนะ
แต่แม่ไม่เคยไปตีถูกไหมไม่เคยไปตีไปกันแบบรุนแรงไม่เคย
ไม่ไม่ไม่ เพราะเวลาเขาเล่นกับแมวข้างล่างอ่ะแม่ก็ใช้ไม้แบต
ไล่ๆเหรอ
กั้น
อ๋อ
เขากับแมวเนี่ยกลัวฟัดกัน
ถ้าไม่เคยเอาไม้แบตตีหรือให้เขาเจ็บอะไม่มีปัญหาครับ
แค่กั้นเอง
แต่ถ้าเอาไม้แบตมาแล้วมันโกรธไม้แบตอะโดดกัดไม้แบตเงี้ยแต่ว่าไม่โอเคละ
อ๋อ อืม
เนี่ยแม่เห็นไหมเวลาเขาวิ่งวนนะครับเขาจะรีบวนเล็กลงเห็นไหม
เหนื่อย
เหนื่อยอันเนี้ยจังหวะที่เหมาะสมคือ prime time เราต้องรอจังหวะเนี้ยแล้วก็นั่งหมอบแล้ว
แล้วเราก็เดิน
defend นี่ไงเนี่ย
แล้วเราก็เดินไปเอาข้าว
แพนดี้เก่งมาก
แต่อย่างนั้นก็ไม่เห่านะเพราะตอนแรกเล่าลือว่าเห่ากระจุย
อ่า อืมเออก็แปลกอ่ะ